ลองมาทำโจทย์ง่ายๆของ for อีกสักโจทย์นะคะ เป็นการลองให้ ทำการปริ้นนะคะ เลขคู่ นะคะ มา ตั้งแต่2ถึง10 แล้วกันนะคะ เลขคู่ปริ้นเฉพาะเลขคู่มาตั้งแต่2ถึง10 นะคะ ตามนี้นะคะ จะเขียนยังไงนะคะ สิ่งสำคัญก็คือว่าน้องๆจะต้องรู้ว่าตัว range เนี่ยของ for เนี่ยเขียนยังไงนะคะ มาเริ่มต้นกันนะคะ for นะคะ i นะคะ i ก็ได้อะไรก็ได้นะคะ counter ก็ได้เขาก็ได้นะคะ ไม่ต้องประกาศค่านะคะ For i แล้วก็ in นะ in เป็น membership operator นะคะ จะเห็นเป็นตัวสีเขียวนะคะ for I in นะคะ ตามด้วย range เป็นฟังก์ชัน range นะคะ หรือช่วงนะคะ ก็ต้องเป็น start stop step นะคะ เพราะนั้นปริ้นเลขคู่ภายใน 1-10 เนี่ยนะคะปริ้นเลขคู่มานะคะ เราก็จะได้เป็น เริ่มต้นที่ 2 ถูกไหมคะ ตัว start คือ 2 นะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ จะต้องเป็น 11 นะคะ หรือมันคือตัวที่ 10 นะคะ บวกกับ 1 นั่นเองนะคะ แล้วก็ก้าวกระโดด step นะคะ ทีละ 2 step นะคะทีนี้เราลอง print i ดูนะคะ มันจะได้ค่าอย่างนี้นะคะ ทีนี้นะคะ ถ้าหาก เราบอกว่า โจทย์เปลี่ยนเป็นว่าให้ปริ้นเลขคู่นะคะ 5 จำนวน ให้ปริ้นเลขคู่ 5 จำนวน ติดต่อกัน นะคะ จะเริ่มต้นที่ไหนก็ได้แล้วแต่นะคะ 5 จำนวนติดต่อกันนะคะ เราจะทำยังไง นะคะ ทีนี้นะคะ เราก็จะต้อง 5 จำนวนนะคะ เราลองมานึกดูนะคะว่า 5 จำนวนเราจะตั้งค่าเป็นตัวแปรไว้ก่อนแล้วกันว่า n เท่ากับ 5 นะคะ n เท่ากับ 5 นะคะ ทีนี้การ run for ตรงนี้นะคะ จะทำยังไงนะคะ เป็น 5 จำนวนติดต่อกัน ไม่ต้องเริ่มต้นที่ 2 ก็ได้นะคะ เริ่มต้นที่เลขคู่อะค่ะ อะไรก็ได้ 12 ก็ได้นะคะ ทำยังไงนะคะ ก็จะต้องเป็น for i นะคะสำหรับค่าแต่ละค่านะคะ ใน range นะคะ ใน range เนี้ยนะคะ ซึ่งเริ่มต้นที่ สมมุติจะให้เริ่มต้นที่ 2 นะคะ เริ่มต้นที่ 2 นะคะ 5 ค่าติดต่อกัน นะคะ 5 ค่าติดต่อกันนะ ก็ จะต้องเป็น 5 ค่าติดต่อกันนะคะ เอาง่ายๆก็จะเป็น 2 คูณด้วย n นะคะ ก็จะได้เป็น 10 นะ แล้วก็นะคะบวกไปอีก 2 นะคะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะไปลงท้ายที่ตัวเลข n นะคะ เราจะไม่เอาอีกนะคะ แล้วเราก็ 9 ทีละ 2 ค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้นะคะ ตัว start เป็น 2 นะคะ ตัว stop จะเป็น 2 คูณ 5 นะคะ ก็เป็น 10 นะทำคูณก่อนนะคะ2คูณ5เป็น 10 10 แล้วก็เอาไปบวกกับอีก 2 นะคะนะหรือจะบวก 1 ก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็ 9 ทีละ 2 step นะคะ แล้วก็ให้ทำการ print i ออกมานะคะ ผลลัพธ์ก็จะได้เหมือนกันนะคะ